สวัสดีค่ะ มาทำไข่เจียว มาทำไข่เจียวท่านเม่ทัพกันดีกว่า ใส่เกลือแช่กุ้ง ปอกกุ้ง เอาทำไข่เจียว นี่ใช้กุ้งแชบ๊วย เพราะว่า กุ้งขาวไม่อร่อย ทำพวกของพวกนี้ ถ้าเป็นกุ้งขาวเลี้ยงจะไม่อร่อยเลย มันไม่มีรสชาติ ต้องเอาใช้กุ้งทะเลจ้า กี่ตัวนี่50 บาท8 ตัวล่ะ เอาข้างในมันออก ไส้มัน เส้น ลำไส้เขานะ ผ่าหลังเอา ไส้ออกมันเป็นทรายถ้าเราไม่เอาออก กุ้งตัวใหญ่เป็นทรายจ้า เขากินขี้ตมไปจ้า นี่ไข่มันเนาะ50 บาทกี่ตัวเนาะ ทำไข่เจียวเลยซื้อแค่50 บาท ไข่เจียวกุ้งก็จานหลายร้อยเด้อ เพราะต้นทุนมันสูง นี่มีไข่ด้วยกุ้งแชบ๊วยนี่ กุ้งแชบ๊วยธรรมชาติเนาะ กุ้งทะเลแท้ๆ เนื้อเขาจะอร่อย แต่เราแช่เกลือเนื้อจะกรอบ เดี๋ยวเราไปทำไข่เจียวกันจ้า ทำกุ้งให้ดูก่อนนะ พอเจียวไข่เจียวแป๊บเดียวแหละ ไอตัวนี้ที่ช้าคือทำกุ้งนี่แหละ หมดแล้ว เสร็จแล้วจ้า นี่ได้กี่ตัวนี่50 บาทนี่ แช่น้ำเกลือไว้ก่อน เดี๋ยวเอาขึ้น เสร็จเดี๋ยวเราไปเจียวกันเลยจ้า หั่นต้นหอมก่อนนะ ใส่ต้นหอมไม่เยอะหรอก แต่ซื้อมา เขาขายเป็น10 บาท ต้นหอม ได้ นี่กุ้งพอเราแช่เกลือและตัวจะใส และจะอร่อย กุ้งนี่ต้องสับนะ ตัวใหญ่อย่างเงี้ย ต้องหั่นหน่อย หั่นสัก 2-3 ทีก็ได้ ไม่ต้องสับให้ละเอียด กุ้งเสร็จ ยังมีไส้อยู่เลย เอาออกไม่หมด กุ้งเสร็จ ทีนี้เรามาตอกไข่ นี่หอมนี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน ใส่อะไร ไข่เก่า จะเหลว เนี่ยไข่เก่าไข่แดงจะเหลวอย่างเงี้ยจ้ะ ถ้าไข่ใหม่ ไข่แดงจะกลมบล็อกอย่างนี้ไข่ใหม่ เห็นไหม สอนวิธีดูไข่ไปด้วย นี่ไข่เก่า ไข่แดงจะเหลวๆแบนๆ นี่ไข่ อันนี้ไข่ใหม่ นี่ เขาจะสวยเนาะ น้ำมันหอยนิดนึง ไม่ใส่เยอะ ไม่ใส่เยอะ ชูรสนิดนึง ไม่ใส่เยอะ ไม่ใส่เยอะ น้ำปลา เจียวไข่ ไข่เจียว แม่ทัพ ไข่เจียวแม่ทัพ มาทำไข่เจียวแม่ทัพกันดีกว่า มันร้อนเกินเหตุ เราใส่กุ้งเลยจ้ะ ใส่กุ้งเลย ไข่เจียวกุ้ง ไข่เจียวแม่ทัพกุ้งนะคะ คน ใส่ต้นหอม ให้หอม ลองทำกับกระทะนี้ว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนกระทะ กุ้งนี่ เรารวนแล้วมันจะง่ายแต่ถ้าไม่รวนมันจะต้องเจียวอย่างนี้ไม่ได้ ต้องเจียวแบบเบนๆเนาะมาห่ออย่างนี้ไม่ได้ ถ้าห่ออย่างนี้แปลว่ากุ้งไม่สุกเลยจ้ะ เข้าไป เข้าไปเข้าไปเข้าไปในบังเกอร์ เข้าไปในบังเกอร์ อย่าออกมา ไข่ไว้ซ่อมตรงไหนแตกเราใช้ไข่ซ่อมนะ เดี๋ยวขอเติมน้ำมันหน่อย ไม่อมน้ำมันนะทอดอย่างนี้ก็ไม่อมน้ำมันนะคะทุกคน ไม่อมจ้ะ อร่อยด้วย ต้องใช้เวลาหน่อยไฟอ่อนๆหน่อยเพราะว่าข้างในมันจะเป็นน้ำอย่างนั้น ซ่อมซ่อมซ่อม ตรงไม่สวยเราเอาไข่บวกซ่อมจ้ะ ไข่เจียวกุ้งนี่จะอร่อยกว่าไข่เจียวปูรสชาติจะดีกว่าเพราะว่าเราเอากุ้งไปรวนกับน้ำมันหอยพวกนี้ก่อนนะน้ำมันหอยพริกไทยพวกนี้จ้ะ แต่สาไม่มีพริกไทยสาก็ใส่น้ำมันหอยใส่ไอ้พวกนี้จ้ะ เราไม่ได้ซื้อพริกไทยมาไว้ ขี้เกียจตำมีพริกไทยเม็ดขี้เกียจตำ หอมไหมหอม มันไม่ติด อันนี้ทอดต่างหากเลย มันไม่ติด มันไม่กอดกัน กินแต่ไข่เจียว กินแต่กุ้งมึนนะ กินของนี้เยอะๆมึน ต้องมึนไง ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวไปรอในจานเลยนะคะ แล้ว ผ่าดูข้างในหน่อยว่าไส้เป็นแบบไหน ว่าไส้กุ้งอยู่จังไหนนะคะทุกคน ไข่เจียวกุ้ง ไข่เจียวแม่ทัพ ไข่เจียวกุ้ง ดูไส้หน่อย ว้าว ว้าว น่ากินมากเลยอ่ะ ว้าว กุ้งฉ่ำๆจ้า เห็นไหม เพราะกุ้งเรารวน กุ้งฉ่ำๆเลย น่าทานค่ะทุกคน มาทานไข่เจียวกุ้งกันจ้า อร่อยกว่าไข่เจียวปูนะคะทุกคน สาทำหลายครั้งแล้วค่ะ ฝากช่องสาสาวใต้ด้วย เอามาทานไข่เจียวกุ้งกันจ้า ไข่เจียวแม่ทัพ